ลุงไหมอ่ะ รู้จักไง เออที่ ไป
เอาหลังคายังบ่เอาขึ้นไปให้มันแล้วมันเด็ด
ไม่รู้จักลุงไหมก็แย่
นั่งวะ
คุย
เอาหนีเลยสองมือไม่ก็เนี่ย
สนุกดี มีอะไรคุย
หายหาย หายอย่างนี้ไปวัดก่อนนี่ไปแล้วจากมึงเนี่ย วันนี้กลับมานี่
ไอ้วัน วันนี้บอกอยู่
หายหายไปสองมือ เลยสิเราไปไว้ไสฮื้อไปไว้ทั้ง หลังคามือนี่หมู่บ้านนี่ออกไปเมืองอยู่ เมืองก็บ่เห็น
บ้านเห็นเห็นหรือว่าจะมาแรง นึกว่าได้ขึ้น
แต่ว่าสร้างหมดแล้วปัญญา
อืมเออ
หมดปัญญาที่สิเอาขึ้นแล้ว
มันก็อัน ไอ้ยันและกันหัวซื่อโอ้ มันก็แม่นอยู่แล้ว
แต่งอยเอาไว้สิมันให้แตกดิ
อืมนั่นแหล้ว
แตกง่ายอย่างเดียว
เด็กน้อยสิเหยียบเล่น
แผ่นเรียบเนาะเป็นแผ่นเรียบเอาไปดัดสิมัน
เออ
บางตัว
มัน มันเอ่อคือคนมาแต่คนมันเราไปรีดไหมกันเรื่องคนมาหัน แม่นบ่ล่ะ
ว่าแตกละแตกทั้งขอบมันละ
เออ
หิวข้าวเป็นสีหิวหิวข้าวไปนอนโรงบาลกินข้าวไวเนาะ
มาไม่ยังงงอยู่คิดว่าอั่นย้านมันหัวก็
เป็นสีหิวข้าวแต่เช้า
นอนเลยก็ขึ้นโรงพยาบาล
หือ
นอนจะขึ้นโรงพยาบาล
สามมื้อสี่สี่คืนสี่คืนสี่มื้อสี่คืน
สามขึ้น สามสี่สี่ขึ้น
บ่อยากนอนเลยอีหลีไปนอนโรงบาลมันหดหู่เลยบ่รู้ว่ามัน
นอนในห้องบ่หรือนอนนอกห้อง
หือ
นอนในห้องนอนในห้องนอกห้อง
นอน รวมนี่ล่ะข้างนอกนี่ล่ะ
อ๋อ
มันหดหู่หัวใจแหมไปนอนโรงบาลน่ะมันบ่
ของร่วม โอ้มันก็คือจังว่าน่ะเป็นไผก็บ่อยากไป
บ่บ่อยากไปนอนเดะแต่ว่าลูกกับอั่นผัวน่ะบังคับให้ไปนอน
เอ่อเป็นไผก็บ่อยากไปนอนนำเอาเว้ย บ่มีไผอยากไปนอน
อยู่ไกลหมอเนาะหามันช็อก
ดอกโรงบาล
ใกล้หมอกันเพิ่นก็บ่ได้ให้หยังได้ให้แต่น้ำเกลือ
หยัง
เท่านั้นแหล้ว
เหี่ยวหมดมื้อย่างเหี่ยวก็เจ็บเหี่ยวบัดเอาเหี่ยวก็มาเหี่ยวยามใดก็ต้องเก็บมาไว้เก็บมาไว้โอ๊ยแต่ก้มก็ยังก้มยากเนาะ ต้องมาเก็บเหี่ยวอีกต้องมาอั่น เจาะเจาะเลือดตลอดนี่มือพรุนหมดนี่นิ้วพรุนหมดเลยนี่
อืม
เจาะเลือดดูเบิ่งเกล็ดเลือดตลอดนิ้วพรุนหมด
พยาบาลปากดีบ่
บ่รอมีแต่เด็กน่ะเด็กเด็กอั่นแก่แก่ออกไปหมดแล้วมั้งมีแต่เด็กน้อยหน้าตากระจุ๋มกระจิ๋ม
เอาน้อยๆหัดฝึกหัดซอยผู้ซอย
เด็กน้อยที่มันจบมาใหม่กันนั่นน่ะ ไอ้แก่แก่ซุมนั้นเขาเจ้าอั่นเกษียณไปแล้วมั้ง
โลบ่ โลทิมบ่
อืม
ในโลดอกคุณน่ะ บ่เป็นยา ด่าแต่คนไข้
อืม นะ จ้ะ ย่างไปจักรอบแล้วว่าหั้นเหงื่อแตก เป็นไข้อยู่สี่ห้ามื้อเนาะบ่มีเหงื่อจักเม็ดเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีเหงื่อ จั่งใดก็บ่มีเหงื่อ
สองตายายเต้นเก่ง
เหงื่อบ่มี
สองตายายเต้นเก่งน่าดูไม่ไม่หยุดเลย
เป็นไม่หยุดเลยค่ะ
เออ
เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ เต้นไม่มีหยุดเลย
ยายไม่ออกมาหลายวันละค่ะ ไม่ออกมาหลายวันฝนตก มันลื่นอะ
อ่าดาวสวัสดีครับ
อันนี้ค่ะคุณมา บ้านใหม่แล้วเนาะ
มันจะเนี่ยเพิ่งจะมาลองออกดู
ได้แล้ว
เหงื่อมันแตก
ได้แล้ว
เดินแล้วเหงื่อมันแตกไงก็เลยเอามา เอาอีกสักหน่อย
ครับมา มาที่มานี่
มายาวนี้เหรอ
อ่ามันไม่ดูคุณนานแล้วคุณดาวมาให้คุณดาวไป
อ๋อ
ก่อนนะ
นี่ก็ยังไม่ได้ทำหลังคา
เอาไปวันสองวันมาอีกแล้ว เนี่ย หาหาไปวันสองวันว่าเลิกทำแล้วเมื่อไงคุยกันเนาะวันนี้กลับมาอีกแล้วเนี่ย
อืม
หายไปสองวัน งั้น
บ่สบายโทรศัพท์ก็บ่อยากจับบ่อยากเว้าอยากคุย
เมื่อวานนี้คิดว่า เอาไปไหนนึกว่าเอาไปไว้บนหลังคาด้านนอกเมื่อวานก็เลยเดินไปดูอยู่ก็ไม่เห็น วันนี้โผล่มาอีกแล้ว
ไม่มีลมเลยวันเนี้ยอบอ้าวมาก
อืม
เพราะว่าพายุเข้าตัวมื้อนี้
นะ
พายุเข้ามื้อนี้
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ยี่สิบบ่แม่นบ่
ยี่สิบบ่ เข้าโลด แต่มื้อนั้นเขาว่าแม่น้ำสิท่วมโลกนั่นล่ะมัน บรรยากาศมันคือโพด
ตกแรงเนาะยามวัน
อืม เทิงตกแรงเทิงอากาศขมุกขมัว
บ้านข้อยหางลิ้นมันให้บูเอาอยู่ เด็กน้อยมันเล่นกันเนี่ยจุกหางลิ้นเต็มหนึ่ง
บ่ม่วนหลาย
มันล้นลิ้นลิ้น บึ้ม
โอ้ยมัน
เข้าในบ้านเลย
ขาสีแดงมันกำลังสิจะเปลี่ยนมันมันกำลังสิหายไปนี่ แต่กี้มันแดง ส่ำห่อเลือดเดะ แดงห่อเลือดเนี่ยมันกำลังจางมันจางไปจั่งซี้นี่เอง ยอมแพ้อีหลีไข้เลือดออกนี่ยอมยอมยอม
อ๋อล็อกก็เลยกุญแจกุญแจล็อกก็เลย กุญแจล็อกก็เลย ต่อยังเห็นล็อกล็อกแล้ว
ไม่รอหรอก
ล็อก ล็อกแล้วนี่ไง เดี๋ยวเสกคาถาเป่าพุทธหลุด พุทธ
สวัสดีครับ ค่ะ
ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดีครับฟัง
จ้ะ
ย่างย่างกายไผบ่ทักบ่ทายก็อย่าว่าเด้อมันบ่อยากเว้านำไผ
สวัสดีนะครับ
<laughs>
นะ
มันบ่อยากเว้าอยากคุยแหมมันเป็นอึนๆจั่งใดดอก
อ้าวเขาย้ายมาตรงนี้แล้วเหรอเอาเถอะ เฮ้ยวันนี้ออกกล้องวันแรกเหรอ
ได้ออกกล้องวันแรกตั้งแต่ป่วยมาไม่ได้อยากออกเลย
ไม่
ไม่อยากออกไม่อยากคุยเลย
ไม่มีแรงจะคุยกับ
อืมไม่มีแรงจะคุยไม่อยากหัวเราะไม่อยากจะพูดไม่อยากจะกิน
ซึมไง
ใช่
ซึม
ยิ่งอยู่โรงพยาบาลนี่ยิ่งซึมยิ่งหืมมันรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันไม่อยากจะอยู่แล้วว่ะอยู่โรงพยาบาลน่ะ
ใช่ เวลาป่วย แทบแบบ
อืม
หมดความหวังเลยนะ
อืม
เข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่นอน
บน
ท้อแท้เลยนะ
นอนโรงพยาบาลนี่มันท้อแท้มันหมดความหวังมันสิ้นหวังมันไม่มีความสุขอ่ะ
บนได้วันทั้งวันกลับมาอีกแล้ว ระวัง
อืม
บนได้วันทั้งวันกลับมาอีกแล้ว
อะไรนะอ๋อ
เคยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออ่ะ
บนแล้ว เอาไปเลยนะ
ไม่มีแรงจะพูดกับใครไม่มี
กลับมาแล้วไป
อันอันนี้อันใหม่นี่หว่า
ไม่อยากจะพูดอ่ะ
อืม
หรืออันเก่าอะ
ใช่
นอนซมเป็นอาทิตย์เหมือน
ก็ไม่รู้แล้ว
ใช่
อันใหม่อันใหม่
กัน
เห็นเห็นอะไรก็ไม่อยากกินมันเบื่ออาหาร
ชุดใหม่ชุดใหม่ สงสัยไปแก้แบบแน่เลยว่ะอันนี้อันใหม่
มันมันเบื่อมัน มันเซ็งมัน
อันใหม่ใหม่ชัวร์
มันรู้สึกว่าชีวิตมันไร้ค่าน่ะเวลาป่วยอะ
คราวที่แล้วมันไม่ได้มีสีบอลอย่างนี้
ก็คุยกับลุงน้องเมื่อใหม่ใหม่หรือเก่าไม่รู้แต่เนี่ย
จริงนะ เวลาป่วยมันเหมือน
ใหม่ใหม่
เอา
มัน
ใหม่
เอากลับมาอีกแล้ววะ
ไร้ค่าอ่า
เอานะให้เขาวางนะเขาก็แอบแอบแล้ว
อืม
แอบแอบ
เออก็มันดีหน่อยว่ามัน นี่มันโอเคเด็กมันเล่น
อืม อืม
มันเสียวบาด
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้อันตราย
เออมันคม
ก็น่าจะวางแบบนี้ตั้งนานแล้ว <laughs> มาวางขวางค่ะ
เออ กันน้ำเหม็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่บางที เข็มขัดสั้นอ่ะ คาดไม่ถึง
ตอนนี้ปอนกับหญิงกำลังนอนอยู่
เอาปอนไม่ได้ไปเรียนเหรอ
ป่วย เอากันให้ทั่วหน้าเลย
เป็นอะไรไข้หวัด
โอ้คงเหมือนกันนี่แหละ
ติดอ๋อหญิงก็ป่วยเหรอ
เอา
ช่วงนี้ช่วงนี้เด็กเด็กน้อยป่วยเป็นแถวเลยนะ แต่ลูกหลานยายล้อมก็ หยุดเรียน โรงพยาบาลชุมชนน่ะ เขาบอกว่า เกือบสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะป่วย ปกตินักเรียนเป็นร้อยคนก็ป่วยไปยี่สิบคนละ มันติดกันนะนะ
ขออย่างเดียวอย่าป่วยเลยค่ะขอ
เป็นอะไรก็เป็นอย่าเป็นไข้เลือดออก
เนาะ ก็น่ากลัวที่สุดเลยไข้เลือดออกเลยอะ
ใช่ ไข้เลือดออกเนี่ยยอมแพ้ท้อแท้
มันเหนื่อยทั้งตัวเมื่อยทั้งตัวนะ
ใช่มันเหนื่อยมันเมื่อยปากจะขยับมาพูดยังเหนื่อยเลย
ไข้หวัดใหญ่นี่ยังไม่ได้ครึ่งอ่ะ
จะขยับปากมาเคี้ยวอาหารนี่ก็เหนื่อยมากเลย อืม
แกนึกภาพว่าเหนื่อยแล้วก็
อืม
หนูเคยเป็นตอนรับเด็กแล้วไง
รู้สึกว่า เน็ตมันไม่ดีใช่ไหมเน็ตมันไม่ดีใช่ไหม
น่ากลัวมาก
อืม
แล้วก็บ่ใครฮู้ว่า
เดี๋ยวนะลงใหม่ก่อนนะ
ใครเลือดออกมันเป็นจั่งใดเพราะว่าบ่เคยเป็น
จับเป็น